สวัสดีครับ ผม Save Tape นะฮะวันนี้เราจะมา unbox นะครับผมเป็นตัว box set นะครับมาถึงแล้วนะครับ box set ของ 40 ปีคาราบาวนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ส่งมาจาก Warner Music นะครับ Warner Thailand นะครับ ก็สภาพกล่องก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ฮะมากล่อง เบอเริ่มเบิเทิมเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเนี่ยว่าความสวยงามจะเป็นยังไงนะครับกับ box set 40 ปีคาราบาวที่มีแค่ 100 บล็อกในโลกนี้นะครับผมในจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ลุ้นพร้อมกัน นี่ผมก็เพิ่งเคยได้เห็นครั้งแรกเลยนะ1 2 3ท่าดาม มาแล้วครับโอ้โหนี่ครับ จะมาเป็นแบบนี้นะครับผมนี่เป็นใบเสร็จหรือว่าใบ อะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็จะมีอัด bubble มาครับ2จุดเท่านั้นนะครับผม แล้วก็มาถึง สิ่งที่เรารอคอยครับโอ้โหจริงๆมันก็ขนาดพอดีกันเลยนะกับกล่อง นี่นะครับผม box set คาราบาว 40 ปีนะครับผมในราคา 5,990 บาทนะครับผมขาดอีก10 บาทได้ 6,000 นะครับผมก็เป็น box set ที่เขาเรียกอะไรมีจำนวนจำกัดนะครับก็ขายแค่เฉพาะหน้างานนะครับผมซึ่งผมก็ไปต่อแถวซื้อมานะครับผม เกือบไม่ทันนะผมไปตั้งแต่ ประมาณเกือบบ่ายโมงนะเที่ยงกว่าๆนะฮะ เดี๋ยวมาเปิด ข้างในกันดูกันเลยดีกว่านะฮะ ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับผมแอบลุ้น number นะครับว่าผมจะได้ number เท่าไหร่นะฮะ ก็ต้องหาที่เก็บกันต่อไปนะฮะ หลายคนก็อาจจะได้แล้วนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายโชว์เพราะว่าเขาก็จะไม่ค่อยแกะกันนะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ แต่ผมแกะแน่นอนฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคนี่นะครับผม สวยงามแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าก่อนเลยฮะ ด้านหน้าก็จะเป็น คาราบาว 40 ปีฮะ Anniversary ฮะ 1984 ถึง 2023 แล้วก็เป็นโลโก้แบบ มีเขาควายมีเหมือนกีตาร์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เป็น แท็กตรงนี้ Limited Edition นะฮะ นี่ตรงนี้เป็นแท็ก Limited Edition นะฮะก็จะบอกว่ามี CD อัลบั้ม Book Sticker Postcard นะฮะแล้วก็เป็นSpecial Cassette Tape นะฮะก็จริงๆก็ product มันเคยมีขายมาแล้วแหละครับไอ้ product พวกแบบก่อนหน้านี้อย่างเช่น product เป็นไวนิลก็มีขายแยกมาแล้วแล้วก็ตัว Box Set CD ก็มีขายแยกมาแล้วที่แถมสติกเกอร์นะครับผม เรามาดูด้านหลังกันเดี๋ยวโอ้โหสะท้อนแสงมากเลยนะฮะ ด้านหลังครับด้านหลังก็จะมีรายชื่อเพลงของอัลบั้มนี้นะครับผมเป็น 40 ปีคนคาราบาวสามช่าหาเพื่อนดอกไม้กับผีเสื้อเรียบร้อยโรงเรียนจีนรักสามเศร้าหนีเสือปะจระเข้ยอดมนุษย์ 2% ข้าวสวยข้าวสองวิมานรัก อากาศแล้วก็น้ำตาอรชุนหัวก้อยแล้วก็มา40 ปีคาราบาวนะครับผมมีแท็กเล็กๆตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ผลิต วันที่อ๋อก็คือมันเป็นลิขสิทธิ์ตอนที่เทปซีดีไม่ใช่เทปซีดี40 ปีมันออกนะครับผม ของผมได้เบอร์ 009 ครับท่านผู้ชมโอ้ไม่น่าเชื่อนะ ถือว่าเบอร์สวยอยู่นะ 009 คือผมมาไปซื้อตั้งแต่เขาเรียกอะไรไปต่อแถวตั้งแต่ มันเริ่มขายบ่ายโมงผมไปเที่ยงกว่าๆครับเที่ยง 40-50 คนก็ต่อแถวแน่นแล้วนะคนก่อนหน้าผมก็น่าจะสัก50คนมั้งแต่ผมได้ลำดับที่9นะแสดงว่าคนอาจจะซื้อกันน้อยหรือยังไงนะครับผมมา เรามาแกะดูข้างในกันนะครับผม พลาสติก แข็งมากเลยทีเดียวนะฮะ ว้าว ไป นี่นะผมลอกออกไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บแท็กนี้ไว้นะ <laughs> เป็น ที่ระลึกนะครับผมโอเค มาแล้วครับผมนี่คือ box set 40 ปีคาราบาวที่อยู่ตรงหน้าผมผมจะเปิดแล้วนะฮะ ทำ นี่ครับผม ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ มันจะแบบ ยกคลอนๆนิดนึงนะ <laughs> ก็จะเป็นตำแหน่งของตัว อัลบั้มนะครับผมเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะครับผม นี่นะ อัลบั้ม ตรงอัลบั้มเนี่ยก็จะมี run number ไว้นะฮะตรงนี้เหมือนกันเนาะเป็นเบอร์ 9 ของผมนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเหมือนทั่วไปนะฮะที่เป็นอัลบั้มที่สั่งมาข้างในก็จะมีแผ่นซีดีแล้วก็มี photobook นะฮะแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับผม โอเคครับแล้วก็มาถึงไฮไลท์ของงานนะครับผมที่ไม่ได้มีขายแยกนะฮะก็เป็นตัวเทปคาสเซ็ตตัวนี้นะครับผม เอาเรื่องอยู่นะท่านผู้ชมนี่ สวยงามมากนะเดี๋ยวเรามาดู detail กันนะฮะ40 ปี คนคาราบาวนะฮะ นี่ แล้วก็เช่นเคยนะครับผมเป็น run number ไว้เหมือนกันนะฮะ นี่นะครับผม side A 6 เพลงนะครับผมแล้วก็ side B 6 เพลงนะฮะ12 ปี เอ้ยไม่ใช่ 12 เพลงอะ40 ปีอัลบั้ม40 ปี side ก็ side ที่ชาว Save Tape คุ้นเคยนะแล้วผมก็คุ้นเคยกับ side นี้มากนะเป็น side ของเทปคาสเซ็ตนะครับผม แล้วก็จะเห็นให้ผู้ชมเห็น detail ตรงนี้นะผม นี่นะ detail ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น โลโก้ หัวควายนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวดูตรงเขาเรียกอะไรตรง ปกข้างในฮะตรงนี้เป็นโลโก้แบบนี้นะเมื่อเปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม สวยงามครับผมหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วแผ่นเสียงหายไปไหนนะใช่ผมก็ยังงงอยู่นะเดี๋ยวเราต้องเอาตัว CD เซตนี้ออกก่อนนะครับผมโอเค ออกไปแล้วนะครับผม เรามาดูงานข้างในกันนะว่าเป็นยังไงนะเราก็ต้องยกเขาเรียกอะไรยกไอตัว พลาสติกที่เป็น กล่องสำหรับวางนี้ไว้ฮะเราก็จะเจอกับแผ่นเสียงนะครับผม นี่นะครับผม box set ก็เป็นไปตามที่คาดนะครับว่า box set เนี่ย จะ ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรแล้วนอกจากเทปนะไม่มีอะไรที่พิเศษนะครับผม เพราะว่าตัวแผ่นเสียงเนี่ยก็มีขายก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะ ตัวนี้ก็จะ run number เหมือนเดิมนะครับผมเป็น number 009 ของผมนะฮะนี่ โอ้เบอร์สวยจริงๆนะท่านผู้ชมเบอร์ 009 เลยนะฮะ ทำทั้งหมด100ม้วน100เซตนะผมได้ลำดับที่ 9 แล้วก็โอเค ตัวไวนิลเนี่ยก็จะเป็นซีลธรรมดานะครับผมซีลที่เป็นแบบซีลเปิดนะที่สามารถแกะดูได้นะฮะใน box set ก็จะมีแค่ 3 อย่างนี้นะครับผมไม่มีอะไรพิเศษอย่างที่ผมบอกไปเลยนะว่า พิเศษก็คือจะเป็นตัวเทปนี่ตัวเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้านะผมจะมารีวิวตัวเทปคาสเซ็ตนะครับอัลบั้มนี้ให้ดูนะครับว่าข้างในรายละเอียด detail เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยครับผม วันนี้ก็จะ เรามาดูไวนิลกันแล้วกันครับว่า ข้างในเป็น detail เป็นยังไงบ้างนะครับผม ตอนที่มันออกมาผมก็ไม่ได้เห็นตัวจริงนะฮะอันนี้เป็นซีลเปิดฮะแกะง่ายนะครับผมไม่ต้อง กรีดซีลอะไรให้วุ่นวายนะครับผม นี่ครับก็ run number 009 เหมือนเดิมนะชอบใจ number มากเลย ก็สวยงามครับแผ่น มันก็จะ รู้สึกจะเป็น2แผ่นนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ โหดูท่านผู้ชม หอมกลิ่นใหม่มากเลยนะครับผม มี3ท่านนี้นะครับผม แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น เหมือนกับเป็นอะไรเอ่ยเป็น ใบ อ๋อเหมือนเป็น detail ต่างๆนะครับผมสวยงามมากครับท่านผู้ชม เป็นรูปพี่แอดเป็นรูปน่าจะเป็นรูปในห้องอัดของการทำ อัลบั้มนี้นะครับผม แล้วก็จะมีเนื้อเพลง อย่างนี้นะฮะเนื้อเพลงต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู ทุกด้านก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซูมให้ดูนะครับผมนี่ 40 ปีแล้วยังขอตอกย้ำ จะก้มหน้าทำหน้าที่คนคาราบาวนะฮะ โหรูปโคตรเท่เลยอะ <laughs> รูปเท่มากนะผมแอคนี้ ไม่รู้แอคนี้มีในเน็ตหรือเปล่านะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดู detail ใกล้ๆกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูที่ฝั่งทางขวามือก่อนเลยครับผม Detail นะครับก็จะเป็นมีพี่แอดนะครับผมพี่รี่นะฮะ พี่เล็กก็จะเป็นสมาชิกวงคาราบาวเนี่ยแหละครับแล้วก็ โหพี่ลี่รูปนี้โคตรเท่เลยฮะ นี่นะฮะ มีแต่ act ที่เขาคัดมาแล้วนะฮะ act เท่ๆทั้งนั้นดูน้ำหมีครับโอ้น้ำหมีอย่างเท่ คือมันก็จะเหมือนกับเป็นรูปน่าจะเป็นรูปในห้องอัดนะครับผม ฝั่งด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเพลงนะครับผม เป็นรายชื่อเพลงเนื้อเพลงนะ detail ก็ ทำ detail เหมือน เทปคาสเซ็ตสมัยก่อนเลยนะฮะแต่ว่าขนาดขยายขนาดมันจะใหญ่กว่านะฮะ นี่ก็จะมี รายชื่อนักดนตรีนะฮะ นี่เป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ไวนิลนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะฮะ สวยงามมากนะฮะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะผมเป็นใบตรงกลางนะครับผม แล้วก็จะมี 40 ปีคนคาราบาวนะครับผม เป็น action รูปที่เท่มากเลยนะครับทุกคนแต่ละคนเนี่ย โอเคใบกลางผ่านไปเนี่ยอันนี้เป็น ปกของมันเลยนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสมาชิก ที่เหลือนะฮะนี่ สวยงามมาก ด้านหลังก็แบบเดิมนะด้านหลังแบบนี้ที่ให้เคยได้ดูไปนะฮะ แผ่นเสียงซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับผม แผ่นเสียงก็จะ ซ่อนอยู่ในนี้นะครับผมนี่ ในนี้เลยนะฮะ นี่ ซ่อนอยู่ในนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บนึงเดี๋ยวเอาแผ่นเสียงมาให้ดูสักแผ่นนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูแผ่นเสียงกันสักแผ่นหนึ่งดีกว่านะ นี่ ดึงออกมาแล้วครับสไลด์ออกมาจากด้านข้างนะฮะ นี่นะฮะ สวยงามนะฮะเดี๋ยวต้อง แล้วก็ แผ่นก็จะเป็นแผ่นสีทองนะฮะ นี่เลยฮะโอ้โห งามเงาะนะฮะ เหมือนมีอะไรเคลือบๆอยู่หรือว่าผมไม่แน่ไม่ใช่นะมันก็เป็นตัวเนื้อแผ่นเสียงนะ อย่างนี้นะผม พรีเมียมมากๆนะฮะ แผ่นเสียงขายแยกตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่า 3,000 หรือเท่าไหร่นะผม ไม่ชัวร์ราคานะผม2แผ่นอันนี้มารวมใน box set แล้วก็ซื้อใน box set ทีเดียวครับ box set ราคา 5,990 บาทนะก็ผมว่ามันก็คุ้มแล้วนะแผ่นเสียงก็แพงด้วยฮะ แล้วก็เป็น box set ครบรอบในวาระ 40 ปีด้วยนะเก็บแผ่นเสียงก่อนนะ นี่ฮะ ประมาณนี้นะฮะเปิดฟัง ฟินๆเท่เลยนะฮะ เผื่อจะฟังยอดมนุษย์ 2% แบบที่พี่แอดบอกในคอนเสิร์ตนะว่าเป็นเพลงที่น่าฟังนะครับ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้ครับผม box set 40 ปีคาราบาวนะครับผมมีไวนิลมีเทปแล้วก็มีซีดีนะครับผม ผมลืมเก็บตัวใบกลางนี้ไปนะ ก็ ก็ถือว่าทำดีครับ น่าสะสมเหมือนกันเป็นบล็อกที่น่าสะสมนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผม box set 40 ปีคาราบาวนะครับผมก็จะมีปัญหากับไอตัว ตรงกลางเนี่ยครับที่มันจะเป็นพลาสติกเห็นไหมครับมันจะแบบ ไอตัวล็อกมันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่แข็งแรงนะครับผม มันจะเพราะว่าน้ำหนักซีดีเนี่ยมันเยอะแล้วก็เวลาที่ล็อกด้วยแบบกระดาษแข็ง ชนกันให้มันแบบ ให้มันมีตัวล็อกอย่างเงี้ยครับผมมันค่อนข้างไม่แข็งแรงเพราะว่าตัวซีดีมันหนักนะครับผมถ้าเบาๆมันก็จะโอเคนะนี่ก็เป็น อีกหนึ่งปัญหานะ <laughs> ของ box set นะผม แต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะสั่งไว้แบบ แค่มีดูเล่นเฉยๆนะไม่แกะเลยก็เป็นไปได้นะ อาจจะไม่มีปัญหาไงแต่ว่าอันนี้พอเปิดมาเนี่ยแกะมามันก็จะแบบ เหมือนน้องไม่ค่อยแข็งแรงครับตรงตัวเนี้ย เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งถ้าทำให้ดีกว่านี้น่าจะดี น่าจะแข็งแรงกว่านี้ จะพรีเมียมหน่อยนะติดที่ตรงนี้เลยนะฮะ นะมันจะชอบแบบ หลุดออกมาอย่างเงี้ย ติดมือไปเรื่อยนะขนาดผมเป็นคนมือเบานะฮะเนี่ย น้องไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะฮะ โอเค ติดอันนู้นอันนี้เพเยอนะ <laughs> นี่เพเยออีกแล้วนะฮะ ไม่ไหวนะฮะ เนี่ยให้ดูข้างล่างมันจะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมมันจะเป็นกระดาษที่แบบสอดทับกันอะไรเงี้ย ก็ แข็งแรงน้อยมากนะ ชอบหลุดนะเห็นไหมเนี่ยหลุดอีกแล้วนะ โอเคครับผมจะเสียเวลากับการแกะกล่องมากเกินไปนะเดี๋ยวใส่กลับให้เป็นเหมือนเดิมก่อนนะเอาเท่าที่ไหวนะเท่าที่ได้นะ ประมาณนี้ครับดีทุกอย่างครับยกเว้นติอย่างเดียวก็คือตัวล็อกเทปกับซีดีเนี่ยมันควรจะเป็นวัสดุที่ดีกว่านี้นะครับผม อันนี้มันดูก้องแก๊งไปหน่อยครับกรอบบางอ่ะมันแบบ มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นกระดาษต่อกันแล้วพอเอาซีดีไปวางเนี่ยซีดีมันก็หนักถูกไหมฮะ เทปก็หนักของมันอยู่แล้วซีดีไปวางปุ๊บ เนี่ย เวลาไว้นานๆมันก็จะร่วงลงได้นะครับผม นี่ผ่านไปรษณีย์มามันก็พอมาถึงผมมันก็จะแบบเพเยอนิดนึงเป็นลงเป็นรอยหน่อยๆนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ครับมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียของ box set ตัวนี้นะครับผม ที่ได้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ก็ขอจบการรีวิว box set คาราบาวไว้เพียงเท่านี้ครับผม EP หน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ